โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับจับแก๊ะชนแพ่ะนะครับ วันนี้ก็เหมือนเคยนะครับ เป็นเรื่องของกันพากันดั้มนะครับ เป็นผลงานใหม่ของผมเองที่เพิ่ง ทำเสร็จหมาดๆเลยนะครับ ก็เป็นรอบนี้จะเป็นตัวขนาด เอ็ม จี นะครับ เป็น ตัว Providence นะครับ Providence ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะ ค่าย Devil Art นะครับ โอเค เป็นเหมือนตัวที่ ได้ทำการติดเรซินไว้แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นเรซินนะครับ เป็นเขาทำออกมาแบบนั้นเลย เป็น นะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ดีไซน์ก็จะ เท่กว่า มีความดุดันนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ในเรื่องของไฟ ในตาม ตัวจุดตัวระเบิดเนี่ยครับ ที่มันเป็นพุ่งออกมา โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะ ก็ตอนนี้ตัวนี้ผมก็จะใส่ในเรื่องของ บอมข้างหลัง ตัวจรวดข้างหลังนะครับ แล้วก็ตัวเลเซอร์ ตัวไฟหน้าตัวเรื่องของตาของ ตรงหัวนะครับตรงนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวดู insert กัน แล้วก็อาจจะมีเรื่องของวิธีการทำนิดๆหน่อยๆ ไม่มีอะไรมาก ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ